TechX เนี่ยเปิดโอกาสให้เราสามารถทำงานแบบ Hybrid Working ได้ก็คือสลับเข้าออฟฟิศแล้วก็ work from home แล้วก็ยังมีตัว flexible working hour ด้วย ก็เลยทำให้เราเนี่ยสามารถปรับเข้ากับไลฟ์สไตล์ของตัวเอง สวัสดีค่ะ ชื่อใบเฟิร์นนะคะ เรียนจบปริญญาตรีจากคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ เหตุผลที่ทำงานที่ TechX เนี่ย อย่างแรกก็คือเป็นเรื่องของ Industry ส่วนตัวเนี่ยสนใจใน Banking Industry อยู่แล้ว ปัจจุบันก็คือเป็น Project Manager หรือที่เรียกกันว่า PM นะคะ PM เขาก็จะบริหาร 3 แกนหลักๆ ก็คือจะมีตัว Timeline Resource แล้วก็ Budget ค่ะ TechX เนี่ยเปิดโอกาสให้เราสามารถทำงานแบบ Hybrid Working ได้ ก็คือสลับเข้าออฟฟิศแล้วก็ Work from home แล้วก็ยังมีตัว Flexible Working Hour ด้วย ก็เลยทำให้เราเนี่ยสามารถปรับเข้ากับไลฟ์สไตล์ของตัวเอง สามารถเลือกช่วงเวลาที่เหมาะสมต่อการทำงานที่เราแฮปปี้ที่สุดได้ค่ะ SCB TechX นะคะเป็นบริษัทที่ให้ความสำคัญกับการแสดงความคิดเห็นของพนักงานทุกคนค่ะ อย่างแบบในโปรเจกต์ปัจจุบันตอนนี้มีการ apply ตัว Agile Working Process มาใช้ทำให้ทีมเนี่ยคล่องตัวมากขึ้น แล้วก็รับมือกับ change ต่างๆเนี่ยได้ดีได้รวดเร็วนะคะ ก็คืออย่างเช่นในเฟสของการทำ requirement ไม่ใช่แค่ทีมดีไซน์ที่ทำได้ แต่ก็มีทั้ง Dev Test ที่สามารถแบบแสดงความคิดเห็น แล้วก็ช่วยกันปิด gap ให้แบบ journey ของลูกค้ามัน seamless ที่สุดค่ะ ตอนที่ใบเฟิร์นเข้ามาจอย TechX นะคะ โปรเจกต์ที่เข้ามาเนี่ยก็คือยังเป็นโปรเจกต์ใหม่อยู่เลย ยังไม่มีการตั้งไทม์ไลน์แล้วก็เฟสที่ชัดเจน ตอนใบเฟิร์นเข้ามาเนี่ย as a PM ก็เลยมีโอกาสได้วางแผนไทม์ไลน์แล้วก็ตั้งเฟสตั้งแต่แบบ requirement design dev test แล้วก็รวมไปถึง deployment เลยค่ะ ก็ประทับใจที่ working team เนี่ยพร้อมที่จะช่วยเหลือแล้วก็ support กันเสมอ ความประทับใจที่มีต่อบริษัท TechX นะคะ ก็อย่างแรกเนี่ยคิดว่าเป็นตัวบริษัทที่มี structure hierarchy ไม่ซับซ้อนมาก เราสามารถทำงานได้รวดเร็วมากขึ้น แล้วก็เวลาแบบเราต้องการที่จะเข้าถึงพี่ๆอะค่ะ เราก็สามารถเข้าถึงเขาได้ง่ายค่ะ ไม่ต้องผ่านขั้นตอนเยอะมาก ถ้ามีคนสนใจที่ทำงานด้านนี้ค่ะ อย่างแรกคืออยากให้ลองเปิดใจก่อนว่าไม่ใช่แค่คนที่มี technical background เท่านั้นที่สามารถทำงานนี้ได้ การที่แบบเรามี technical background เนี่ยถือว่าเป็น benefit ที่ดี แต่ว่าถ้า you ไม่มีเนี่ย ถ้าทีมเล็งเห็นแล้วว่า you มีศักยภาพที่จะแบบไปพัฒนาต่อได้อะค่ะ เราก็จะเปิดโอกาสให้แบบเข้ามาจอยแล้วก็มาเรียนรู้จากประสบการณ์ทำงานจริงได้เหมือนกันค่ะ เข้ามาจอย TechX กันนะคะทุกคน